<อ>ถามผู้จัดก,ก่อนค่ะทำไมถึงถัามาทำซีรีส์วายตอนนี้กำลังกระแสมาเลยครับทางผมและคุณแพมนะครับจาก p t g Enter t a i n m e อร์นะครับก็คือหลังจากที่เราเป็นผู้จัดร,ร่วมในละครสิงสังตาแล้วก็ตอนนี้ปีนี้มอจากติดโควิดมาแล้วก็พักแป๊บหนึ่งนะครับ mm hmm. คุณแพมแล้วก็เริ่มร่วมทุนในภาพยนตร์เรื่องฮีโร่ต้มแซบแล้วก็นั่งปรึกษา mm hmm. คุณแพมว่าซีรีส์วายเนี่ยยังไงกระแสมันก็มา มันยังอยู่ได้อีกฮะเพราะเป็นหนึ่งในอุตสาหกรรมที่ทําให้เมืองไทยเราเติบโตได้ประกอบกับผมเป็นเจ้าของเวทีลิขสิทธิ์มิสเตอร์ยูนิเวิร์สวิสเตอร์แกรนด์ยูนิเวิร์สไทยแลนด์ที่น้องมิกอ่าดำรงตําแหน่งอยู่ก็เลยนั่งปรึกษากับคุณแพรรมว่านั้นเรา หาผู้กำกับที่มันยมเยี่ยมๆๆแบบว่ามีเรฟเฟอร์เรนซ์ที่มันดีแล้วก็บทประพันธ์แล้วก็คู่พระเอกนายเอกแล้วก็ร่วมแสดงที่มันดีๆแล้วก็ทําซีรีส์วายกันดูไหมครับพี่แพมอะไรเงี้ยพี่แพมแล้วก็แสงเย้สุอะไรเงี้ยครับ <c oughs> ทําไมต้องเป็นแสงสองลัคครผู้กำกับคุณเจนเอิงจริงแสงสองลัคเราคิดมาจากดีดลูมินัสโซลูชันครับเราต้องการเล่าดราม่าแฟนตาซีที่เราว่าเราน่าจะเปิดตลาด อ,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 อีกช่องหนึ่งของซีรีส์วดังนั้นอาจจะมีซีรีส์วเรื่องอื่นที่เด้าดราม่าแฟนตาซีแต่ของเราค่อนข้างหนักหน่หนวงทั้งพาร์ทแฟนตาซีแล้วก็ดราม่าก็เลยเลือกแสงสองรักขึ้นมาทําครับไม่ได้เป็นนิยายมาก่อนแต่ว่าโครงเรื่องเราให้ทีมเซตอัพขึ้นมาใหม่ทั้งหมดเลยครับค่ะคอนเซ็ปเป็นแบบไหนคะสำหรับเรื่องนี้ตอนอ,อย่างที่บอกว่าเป็นดราม่าแฟนตาซีเรื่องราวจะเล่าเกี่ยวกับชีวิตของคู่ผู้ชายสคู่คือคู่แรกเป็น มิกกับการส่วนคู่ที่สองจะเป็นบูดิตกับเดลจะเล่าทั้งในพาร์ททำงานแล้วก็ความรักในวัยเดียนไปพร้อมๆกันที่เกี่ยวข้องกับร้านกาแฟเวทมนต์ที่คุณแพมรับบทเป็นการดาเล่นเป็นเจ้าของร้านเวทมนต์ครับนี่ค่ะกำลังจะเข้าถึงคุณแพมโลยเป็นผู้จัดด้วยแล้วก็ลงมาเล่นเองด้วยค่ะยังไงบ้างคะค่ะยังไงก็วันนี้ต้องขอบคุณสื่อมวลชนทุกท่านเลยนะคะที่มาร่วมงานของเราในวันนี้วันนี้จริงๆเป็นวันเปิดกล้องซีนแรกของเราก็ทุกอย่างก็เป็นไปอย่างราบรื่น การที่ได้แสดงด้วยเนี่ยนะคะก็สนุกสนานกับน้องๆมากค่ะเป็นซีรีส์ที่เราตั้งใจทำงานกันมากและซีรีส์เรื่องนี้เกี่ยวกับเวทมนต์บางอย่างที่จะทำให้ตัวละครตัวแสดงที่อยู่ในเรื่องซีรีส์ของเราเนี่ยจะต้องเลือกหรือจะต้องจำใจที่จะต้องขอพรน,นั้นไปต่อไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นเราจะต้องติดตามกันต่อไปนะคะของแสงสองรักค่ะมาที่น้องมิกบ้างซีรีส์ไว้เรื่องแรกเลยครับยังไงครับเตรมตัวยังไงบ้าง ก็นอนมาเต็มอิ่มครับวันนี้แล้วก็ทําการบ้านมาเต็มที่พร้อมเพราะว่าทางทีมงานแล้วก็ุูมกับ acting coach อะไรอย่างนี้ครับทุกคนแล้วก็นักแสดงก็คือเวิร์กช็อปกันมาแน่นแน่นมากแล้วก็วันนี้ก็ปล่อยตัวตามสบายแล้วก็ไปหาเอาข้างหน้าครับแสดงว่ามีความเตรียมพาเป็นวายมาเยอะที่สุดแล้วเต็มที่ก็เยอะครับเยอะเตรียมเตรียมเตรียมตัวมาพอสมควรครับ เ,เตรียมมาจิ้นแต่คนนั้นเลยเป็นอะไรนะเป็นเจ้าพ่อเจ้าแม่สายวายเลยยังไงบ้างรครับน้องกันครับก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องครับที่การอ่านบทและกลันรู้สึกชอบมากๆครับผมรบจริงๆทุกปีอ่ะผมพยายามจะหาสิ่งที่มาชาร์เลนจ์แล้วก็มาทําให้เหมือนฟูลฟิลตัวผมครับผมในการดําเนินงานต่อในวงการบันเทิงครับผมขณะที่ได้อ่านบทเรื่องนี้กันพูดเลยว่ากันชอบมากๆมันเป็นอีกมิติหนึ่งซึ่งบางคนฟังว่าเป็นดราม่าแฟนตาซีอย่างเงี้ยแต่พอผมอ่านบทคือผมไม่คิดว่า ซีรีส์วายจะสามารถไปเวดากได้ขนาดนี้จริงๆอาจจะสำหรับการกรอ่านบทเองนะขนาดพูดเลยว่าเป็นด์กแฟนตาซีด้วยซ้ำมันมีฉากหลายอย่างที่กันชอบแล้วมีองค์รวมหลายอย่างที่ออกมาดีครับผมรวมถึงตัวทางปีทางผู้จัดแล้วก็ทางพี่เจนค,คือทุกคนตั้งใจทำโปรเจกต์นี้ออกมามากครับผมแล้วก็แบบว่าเห็นว่ามีการเตรียมงานที่ดีมากๆเพราะฉะนั้นในฐานะนักแสดงกันก,ก็พร้อมที่จะทำตัวอย่างอย่างเต็มที่ที่สุดครับโอเคไ้ปี okay. ฝากหน่อยผู้จัดครับฝากซีรีส์เรือ่องนี้เลยครับครับ อ,อยากจะฝากซีรีส์แสงสองรักนะครับไว้ให้เหล่าด้อมแฟนคลับแล้วก็บรรดาเอเจนซี่หรือว่าสินค้าต่างๆนะครับรับพิจารณาเพราะว่าเป็นความตั้งใจจริงๆนะฮะในตัวผมกับคุณเจนแล้วก็คุณแพมคือเราเขี่ยวทุกอย่างเลยครับขั้นตอนแบบเวิร์กช็อปร่วม20ครั้งเลครับเพื่อทุกอย่างคือกระทั่งแบบสเปคกล้อง DP ทีมงานพอดเรื่องอะไรคือ เราอยากรักษาม,มาตรฐานของซีรีส์วายไทยเราอะครัก็ฝากแสงสองรักไว้รับพิจารณานะฮะให้รักในตัวงานทุกอย่างที่ตั้งใจทำครับขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ